มวยไทยเจ็ดสีตีตู้แตกเย่เย่เอาสายต่ำทำงานพลเปรพร้อมหมอสนามเย็บดวนดวนดวนต่อยกันตู้แตกหน้าแห่อีกแล้วเธอ
คลิปนี้จะมาให้ทัศนะข้อดีข้อเสีย คู่ที่ 4 ในรายการมวยไทย7สี มาดูที่มุมแดงวุฒิกรตวนน้ำทานคีรี ข้อดีเป็นมวยเข่าผสมฝีมือวงในแข็งแกร่ง รูปร่างสูงยาวร่างกายดีแข็งแรง เดินเบียดบทได้ดีฟอร์มการชกดี ผ่านมวยดีๆมาเยอะ แพ้นักมวยคนเดียวคือเพชรสยาม แต่ถ้าเป็นปัจจุบันในเวทเดียวกันวุฒิกรสู้ได้ทุกตัว ข้อเสียวุฒิกรกระดูกมวยและเชิงมวยเป็นรอง มาดูที่มุมน้ำเงินฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์ข้อดีเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดี อาวุธหลากหลายออกได้รวดเร็ว มีลูกลักไก่ออกอาวุธได้ทั้งหมัดศอกเตะก้านคอออกได้เร็วคู่ต่อสู้ตั้งตัวไม่ทัน สายตาดีแข้งหน้าซ้ายออกได้ดี จุกจิกชกยาก ข้อเสียของฉัตรพลอยเป็นมวยทรงถอย บางไฟถอยจนหมดแรง เป็นมวยที่ไม่ชอบเข่า ไม่ชอบชกกลางวัน เหี่ยวปลายร่างกายไม่ฟิต 4-5 อาจจะมีจอดป้าย คู่นี้เกมการชกวุฒิกรจะเป็นฝ่ายรุกเดินเข้าหาเอาความสดเดินติดติดเบียดบทให้ฉัตรพลอยหมดแรง ถ้าอยู่วงนอกจะเสียเปรียบทันที วุฒิกรไม่ท้อเดินออกอาวุธเกาะเกี่ยววงในให้ได้ มีโอกาสที่จะพลิกชนะได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังลูกลักไก่ซึ่งมีสารพัดอาวุธที่ออกได้แม่นยำและรวดเร็ว มวยคู่นี้ฝีมือกับฝีมือเกมยาวแบบคลาสสิกแน่นอนเก่าทั้งคู่ ชอบฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า จะอาศัยจังหวะสองเกมรับที่เหนียวแน่นกว่า วันนี้ไม่เดินแน่นอนจะตั้งรับกินเหลี่ยมกินทรง มีลูกล่อลูกชนลูกขโมยเตะต่อย ดูเก๋ากว่า คู่นี้ชอบไปฉัตรพลอย วันนี้น่าจะเอาชนะมวยรุ่นน้องวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีแบบเบียดคู่ขี้สูสีสนุก มาดูข้อดีและข้อเสียของมวยคู่ที่ 1 รายการมวยไทย7สี หินเหล็กไฟ ข้อดีเป็นมวยบู๊ดุดัน อาวุธหมัดหนักแรง เป็นมวยมีนาทีทอง หัวใจสู้เกินร้อย ข้อเสีย รูปร่างช่วงชกเป็นรอง กระดูกมวยเป็นรอง 1-2 หากไม่มีนับน็อก 3-4-5 มีสิทธิ์ที่จะโดนล่อเป้าสูงมาก มาดูข้อดีของมุมน้ำเงินไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ได้เปรียบทางมวยซ้าย ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่ยาวกว่า กระดูกมวยดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่า ข้อเสียโดนหนักๆมักจะนอนยาว ใจไม่เต็มร้อย เกมการชกคู่นี้หินเหล็กไฟจะเป็นฝ่ายรุกเดินเข้าหาต่อยหมัดฟันศอกเพราะเสียเปรียบรูปร่าง หวังน็อกให้ได้ให้เร็ว ช่วงต้นน้ำ 1-2 เพราะหากลากเป็นเกมยาว หินเหล็กไฟมีสิทธิ์ที่จะโดนเตะล่อเป้าสูงมาก คู่เปิดหัวชอบไปที่ไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ได้เปรียบรูปร่างและจังหวะฝีมือก็ดูได้เปรียบ เตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงรอดักรอสวนเข้าออกรวดเร็ว กระดูกมวยการผ่านมวยก็ดูดีกว่า 1-2-3 ถ้าไม่พลาดโดนหมัดนับน็อกไปก่อน หากเกมยาวการยืนระยะอาวุธเชิงมวย ไทยแลนด์เล็กจะดูดีกว่า ชอบไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์ซ้ายจัดจ้าน จะเอาชนะหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขไปได้ สำหรับคู่เปิดหัวรายการชอบไปที่ไทยแลนด์เล็กสรุ่งศักดิ์มาดูข้อดีและข้อเสียของมวยคู่ที่2รายการมวยไทย7สี มุมแดงแก้วนาคาอบจ.นครพนม ข้อดีกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเก๋ากว่า ฝีมือเชิงมวยดีกว่า เป็นมวยผู้จัด ข้อเสียหยุดชกไปนาน ความแข็งแกร่งร่างกายเป็นรอง นอกอย่างเดียว เป็นมวยจังหวะสองมาดูที่มุมน้ำเงินเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ข้อดีเป็นมวยฟอร์มสดกำลังห้าว ร่างกายดีกว่า มีรายการชกร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อย ชกวงนอกได้วงในดี ชกได้ทั้งรุกและรับ ข้อเสียเคยล้มมวย กระดูกมวยเป็นรอง เกมการชกคู่นี้เพชรแสนชัยจะเป็นฝ่ายรุกเดินเข้าหาเพราะแก้วนาคาเป็นมวยจังหวะสองตั้งรับจับทาง มวยคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนชัย จิตเมืองนนท์หนุ่มกว่าสดกว่าประเภทเดินได้ฝีมือได้ อาวุธทีต่อทีเพชรแสนชัยจะหนักแรงกว่า การฝึกซ้อมสภาพร่างกายก็ดูดีกว่า ชกได้ทั้งบูทั้งบุญซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์หน้าเสือไม่ได้เป็นรองวันนี้จะเอาชนะแก้วนาคาอบจ.นครพนมไปได้แบบสนุกมาดูข้อดีและข้อเสียของมวยคู่ที่3ในรายการมวยไทย7สี มุมแดงพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ข้อดีกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าเก๋ากว่า สมองมวยเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่าง เป็นนักมวยที่มีวินัย เป็นมวยผู้จัด ข้อเสียหยุดชกไปนาน ประเภทมวยดีปีละหน 1 ปีชก2 ครั้ง ถ้าร่างกายไม่พร้อมจะไม่ชก มาดูที่มุมน้ำเงินพลอยขาวสิทธิ์เจการ ข้อดีมีรายการชกบ่อยร่างกายได้เคลื่อนไหวใจสู้เกินร้อยข้อเสียฟอร์มไม่ดี เสียเปรียบรูปร่าง กระดูกมวยเป็นรอง เกมการชกพลอยขาวจะเป็นฝ่ายรุกเดินเข้าหาเพราะเสียเปรียบรูปร่าง คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูล อาวุธดูครบเครื่องกว่าวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้าย ในก็มีขวางดันแทง มีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททิ้งเก๋ากว่า ชอบพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชอบทางมวยซ้ายจัดจ้าน ชกได้ทั้งบูทั้งบุญเก๋ากว่าวันนี้จะเอาชนะพลอยขาวสิทธิ์เจ้การไปได้แบบสนุก
มวยไทยเจ็ดสีตีตู้แตกเย่เย่โอสายต่ำทำงานพลเปรพร้อมหมอสนามเจ็บดวนดวนดวนต่อยกันตู้แตกหน้าแห่อีกแล้วเธอ